ค่ะ ทัศนาทองรอดนะคะ อายุห้าสิบหกปีค่ะ ก็จากเพื่อนที่เป็น คนทำธุรกิจตัวนี้เขาไม่ได้แนะนำแล้วค่ะแต่ว่าเออเราก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนที่ ที่ในกลุ่มอ่ะเขาทานใช่ไหมเราก็เอ๊ะ ก็ถ้าไม่ดีเพื่อนเขาคงไม่ทานกันเนาะ แต่ว่าโดยโดยส่วนตัวคือตัวเองไม่ยังไม่ได้มีอาการอะไรแต่ว่าหลังจากที่ว่า ใช้ผลิตภัณฑ์คู่นี้แล้วนะ ผลตามมาคือนอนหลับสนิทจากที่ว่าอายุมากแล้วก็มันก็นอนนอนถ้าตื่นมาช่วงแล้วมันจะไม่ค่อยหลับใช่ไหม แต่หลังจากทานคือหลับสนิทก็ก็ก็น่าจะเป็นผลที่มันต่อเนื่องสองตัวเรียกว่าช่วยช่วยให้คือนอนหลับสบายอะนะ แล้วก็จากที่เคย ปกตินี่ คือตรวจร่างกายแล้วก็จะมีไขมันต้องทานยาไขมันกับความดัน แต่หลังจากใช้ตัวนี้ก็จะเหลือแต่ ทานความดันอย่างเดียวเพราะว่าลูกสาวบอกว่า คือไขมันก็ไม่ได้สูงเกิน ก็น่าจะเป็นผลจากการทานสองตัวนี้ลูกสาวเป็นหมอค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะแบบว่าเป็นผู้หญิงอ่ะพออายุมากขึ้นน่าจะรีบทานเพราะถ้ารอให้เกิดอาการมันก็คงจะได้ผลช้าเพราะของพวกนี้มันไม่ได้เป็นการรักษา มันเป็นการบำรุง มันก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ ถ้าถ้าเลือกได้ก็ ขึ้นเลขสี่อายุเลขสี่ก็น่าจะเริ่มทาน มันก็ จะช่วยให้ เหมือนสุขภาพเราดีขึ้นถ้าไปรอให้มีอาการมันก็คงจะ ใช้เวลามากหน่อยก็จะเห็นผลเพราะมันเป็นการอาหารเสริมไม่ใช่ว่าบำรุง ให้บำรุงอ่ะไม่ได้เป็นการรักษาไม่ได้ยารักษา ก็อยากฝากไว้นะคะว่า เป็นผู้หญิงก็ ดูแลตั้งแต่อายุยังน้อยมันก็จะมีผล ดีกว่ามาให้เกิดอาการแล้วก็มาหายากัน ค่ะก็อยากแนะนำนะคะเพราะว่าตัวเองเจอกับทานผลิตภัณฑ์คู่นี้แล้ว ก็ถ้าถามก็คือเต็มร้อยนะคะ สำหรับสองตัวนี้ผลิตภัณฑ์นี้มันก็ดีก็เลยอยากให้ คนที่ดูนะคะก็หันมาสนใจสุขภาพตัวเองแล้วก็ให้ทานคู่นี้เหมือนที่ตัวดิฉันทาน